กางเกงลีวายซื้อมาแต่ไซโนอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ไซโนอาย ได้ไหมได้ไหม ลืมหูซิบลืมหูซิบ เออเออเออ ลืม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 หูซิบลืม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 หูซิบลืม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 หูซิบลืมลืมหูซิบลืมลืมหูซิบ สวัสดีค่ะโกโก้ทุกคนนะคะ ใครสนใจแก้วแมวนะคะก็ คลิกซื้อได้เลยที่นี่นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะพี่ก็เปิดเพลงนะคะด้วยเพลงที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องที่พี่จะพูดถึงวันนี้นะคะ <laughs> นั่นก็คือ letting go วันนี้เรามาพูดถึง benefit of letting go นะคะมันเกี่ยวอะไรกับลืมหูดซิปถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณลืมหูดซิปคุณออกไปข้างนอกแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยลืมหูดซิปรู้สึกอับอายขายหน้ายอมรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้คุณจะเอามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ trauma ในจิตใจของคุณตราบนานเท่านานเลยนะคุณผู้ชมการลืมหูดซิปเนี่ยและคุณไม่ยอมรับกับมันเนี่ยแต่ตราบใดที่คุณ letting go การลืมหูดซิปนั้นไปคุณจะพบกับ ความโล่งโปร่งจิตและคุณจะดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขมากขึ้นนะคะ ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะพี่พูดถึง letting go คือหนังสือที่พี่ชอบนะคะแล้วก็ อยากเอามาให้โกโก้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้รับฟังกันและมันยังไม่จบไงมันยังไม่จบมันมี benefit of letting go อีกคือประโยชน์จากการที่เราปล่อยวางแล้วมันได้ยังไงคะคุณพี่คุณยังไม่เล็งเห็นถึงประโยชน์ของการปล่อยวางนะคะอย่างตัวอย่างลืมพูดซิปแล้วก็เราไป continue กันต่อนะคะคือต้องบอกว่าหนังสือแนวคิดเกี่ยวกับจิตวิญญาณหรือการพัฒนาตัวเองเนี่ยเขาจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่พูดกันโดยทั่วไปนะคะเป็นเรื่องเรื่องเดียวกันนะคะที่เห็นพ้องต้องกันนะคะคือการไม่ attach outcome การไม่ยึดติดกับผลลัพธ์จริงๆอันนี้ก็ ใช้มากับตัวเองแล้วด้วยนะจ๊ะ letting go นะคะก็คือการที่เรานะคะหยุดต่อต้านความรู้สึกและไม่กดไว้ไม่ซุกซ่อนหรือแสดงออกและยังหมายถึงอย่าพยายาม หนีจากความรู้สึกพวกนี้ด้วยเผชิญหน้ามันไปละมาละ มาเลย นะคะ ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้น feel แต่เขาอาจจะไม่ได้ fierce ขนาดนี้ <laughs> นะคะ การต่อต้านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ความรู้สึกเชิงลบแย่ๆเนี่ยมันจะคอยอยู่แล้วมันไม่หายไปอย่าไปต้านซึ่งเอาจริงก่อนจะมาอ่านวิดีโอนี้ก็ต้านอยู่เหมือนกันอีดอกแบตจะหมดเมมเต็ม ซึ่งจริงๆถ้าเราเอาอารมณ์ออกไปอ่ะแบตมันก็ไม่ได้เร็วขึ้นมันไม่ได้ชาร์จเร็วขึ้นนะคะ memory มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะเราเกริ่นมาแบบยาวมากนะคะวันนี้นะคะอยากจะพูดถึงเหตุผลว่าการปล่อยวางเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อชีวิตในด้านใดบ้างนะคะด้านแรกนะคะความมั่งคั่งค่ะเรารักเงินเรารักความร่ำรวยกันดิฉันนะคะยังชอบความร่ำรวยอยู่ความมีเงินทองดิฉันไม่ได้แบบว่าโอ้โห ต้องละนะคะฉันชอบฉันรักเงินเงินรักฉันเรารักกันนะคะเพราะอะไรเงินทำให้เรามีความอิสระเงินทำให้เรามีความมั่นคงและการไม่มีเงินจะทำให้เราเครียดนะคะอีดอกถ้าใครบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วเงินมันไม่ได้มีความหมายเลยเลยอุ๊ย อุ๊ยจริงปะเนี่ยอีดอกอาจจะเป็นจริงสำหรับเขาก็ได้ไงแต่สำหรับพี่อะ เฮ้ยเงินมีความหมายนะคะ มากๆเลยนะในโลกเนี้ยที่เราอยู่กันเนี่ยนะคะแล้วเราจะปล่อยวางยังไงคะกับการเงินเราต้องอยากได้เงินสิคะพี่เราจะมาปล่อยยังไงจริงๆมันปล่อยได้นะคะพอเราไม่มีเงิน เราจะมีความรู้สึกเชิงลบมากกว่าใช่ไหมเราจะมีความรู้สึกกังวล สิ้นหวังมันแบบ มันเครียดอะมึงแต่ความรู้สึกเชิงลบเนี่ยก็มีตอนที่เรามีเงินด้วยเช่นกันนะคะคืออะไรความมั่นหยิ่งยโสทนงคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นการอดทนอะไรไม่เป็นเข้าใจป่ะปัญหาคนรวยอะฟีลแบบ คนรวยอะหรือมีความอิจฉาริษยานะคะเห็นคนอื่นมีเงินเราอยากมีหรือตัวเองมีแล้วแต่เห็นคนอื่นมีเยอะกว่าอยากมีเท่าอยากรวยแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันคือความรู้สึกเชิงลบเหมือนกันนะ เพราะอะไรมันรู้สึกว่าตัวเองไม่พอไง เขาบอกว่าความรู้สึกเหล่านี้นะคะทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัวสิ้นหวังนะคะและมีข้อจำกัดในชีวิตต่างๆนานานะคะและถ้าเริ่มเชื่อว่าเงินเป็นปัญหาและยากเกินไปที่จะได้มันมามันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับจริงๆคือการคิดว่าถ้าเงินมันยากเงินมัน หาไม่ได้ได้ง่ายๆก็นั่นแหละค่ะชีวิตคุณจะเป็นอย่างนั้นเลยเพราะอะไรเพราะจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะนำมาซึ่งสิ่งที่เราคิดว่าเราสมควรได้รับเพราะฉะนั้นคุณคิดว่าคุณสมควรได้รับเงินคุณต้องคิดว่าคุณมีค่าคู่ควรกับเงินนะคะเงินรักคุณนี่ คุณท่องงี้ไว้เลยนะคะบางทีการถามตัวเองว่า เงินหมายถึงอะไรอาจเป็นความคิดที่ดีสำหรับเราเหตุใดเราจึงต้องการเงินตัวอย่างเช่นนะคะหลายคนต้องการเงินเพื่อให้รู้สึกว่ามีคุณค่าและถูกเคารพนับถือหากเราตระหนักถึงสิ่งนี้เกี่ยวกับตัวเองจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เงินที่เราต้องการ มันคือความเคารพตัวเองและความภาคภูมิใจในตัวเองที่เราคิดไปเองว่าเงินนั้นนำมาให้เรา การตระหนักแบบนี้นะคะทำให้เราเห็นด้วยว่าเป้าหมายจริงๆ ของมันคืออะไรเราสามารถ ไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้ด้วยการที่เราเคารพตัวเองมากขึ้นเราให้เกียรติตัวเองมากขึ้นถ้าสำหรับใครที่แบบฉันมีเงินเพื่อคนจะได้มานู่นนี่เนี่ยฉันไม่เราต้องเคารพตัวเองจากภายในก่อนเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองเราต้องรักตัวเองก่อน นะคะเพราะว่าแค่การที่คุณมีเงินเนี่ยมันเป็น ข้างนอกแล้วอะพอคิดอย่างนี้แล้วความหมายของเงินจะเปลี่ยนไปนะคะมันจะไม่ใช่เป้าหมายอีกต่อไปแล้วนะคะแต่เป็นเพียงเครื่องมือที่ทำให้คุณเพลิดเพลินกับชีวิตมากขึ้นเก๋นะหากเรามีความรู้สึกของความสมบูรณ์อยู่ข้างใน ความพึงพอใจความสุขในตัวเองเราจะเห็นว่าเราอยู่ในโลกที่มีความอุดมสมบูรณ์และเราจะได้สิ่งที่เราต้องการ อ่ะน่าคิดน่าคิดนะคะเราก็รู้สึกว่าเหมือนถ้าเราฟีลว่าเรามีอ่ะอย่าไปทำตัวแบบอีดอกขาดแคลนอะทำตัวให้เรารู้สึกว่าเราคู่ควรกับมันมันจะดึงดูดเข้ามาเองฉันก็ประสบการณ์นี้เหมือนกันนะคะฉันเคยอยู่กับชีวิตที่แบบอีดอกเขียมงกแบบอีดอกไม่ได้เลยแล้วชีวิตฉันก็อยู่แค่นั้นอะแต่พอมาวันนึงที่เรารู้สึกปล่อยโฟลว์แล้วเรารู้สึกแบบเอ้ยมองว่าเงินมันไม่ใช่สิ่งที่หายากแต่มองว่ามันเป็นสิ่งที่ หาได้ง่ายเพราะเรามีค่าคู่ควรกับมันอะเราทำให้รู้สึกว่า เงินมันจะเข้ามา มากขึ้นเข้ามามากขึ้นแล้วทยอยทยอยเข้ามา อันนี้พี่ทำ นะคะถ้าเกิดใครมีวิธีใดนะคะที่เราจะหาเงินได้มากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ลองมาแชร์กันได้นะคะต่อมาเรื่องสุขภาพนะคะการปล่อยวางมันมีผลต่อสุขภาพยังไงคะพี่มะเขือถ้าหนูปล่อยวางแล้วหนูจะผอมไหมคะหนูจะเป็นหายเป็นเบาหวานไหมคะอะไรต่างๆนานาในหนังสือ Letting Go นะคะมีบทเกี่ยวกับวิธีที่จิตใจส่งผลต่อร่างกายอันนี้เรื่องจริงนะคะหากเรามีความรู้สึกผิดมันจะเป็นการเชิญโรคเข้าสู่ร่างกายของเราว้ายตายแล้วเพราะหากเรารู้สึกผิดเราจะเชื่อว่าเราสมควรได้รับการลงโทษ อ่ะอีดอกหยุดรู้สึกผิดนะคะ <laughs> หยุดก่อนนะคะอ่ะมันยังไงเล่าต่อนะคะและบ่อยครั้งนะคะที่จะแสดงออกมาในรูปแบบของโรคหรือโชคไม่ดีต่างๆเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องนี้กันในหัวข้อถัดไปนะคะเรื่องนี้ก่อนนะคะเขาบอกว่าถ้าหากเราหมกมุ่นเกี่ยวกับร่างกายของเราจนเกินไปเนี่ยนะคะในการต้องกินอาหารออกกำลังกายกลัวที่จะติดโรคต่างๆคือเข้มงวดกับชีวิตมากจนเกินไปเนี่ยเข้าใจคำว่าเกินไปปะประสาทแดกอะจากหนังสือเล่มนี้นะคะความกลัวต่อโรคเป็นสาเหตุของโรคจริงๆ เอ้าอีดอกสุดท้ายแล้วนะคะหากคุณกลัวคุณจะเป็นโรคแทนค่ะคุณกลัวโรคอะไรคุณอาจจะเป็นในหนังสือนี้เขาบอกค่ะเธอนะคะเขาบอกว่านั่นเป็นเหตุผลว่าถ้าใครพูดถึงโรคอะไรต่างๆบนข่าวเนี่ย อัตราการเพิ่มของโรคนั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสูงทันที That's why ฉันไม่ค่อยฟังข่าว ไม่ค่อยดูข่าว เพราะมันเพิ่มความกลัว จริงๆนะ จริงๆ ถ้าเราปล่อยวางเนี่ยความประสาทแดกต่างๆนานาเกี่ยวกับร่างกายของเราเนี่ยนะคะ เราจะมีความสุขขึ้นจริงๆ เพราะเราปล่อยวางความรู้สึกเชิงลบที่ทำให้เกิดโรคนี้ค่ะและสุดท้ายเรื่องความสัมพันธ์นะคะ การปล่อยวางจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นยังไงคะพี่มะเขือ ความต้องการความรักและความปลอดภัยเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเป็นพื้นฐานของมนุษย์นะคะ ความสัมพันธ์มักจะกระตุ้นความรู้สึกภายในจิตใจของเราอย่างมากมาย และมักจะมีความรู้สึกทางอารมณ์เมื่อเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ ความรู้สึกเหล่านี้เราจะคิดว่าเป็นความรัก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความรักรักคือสภาวะที่เราเป็นหนึ่งเดียวกับคนอื่นนะคะ เหมือนเราเป็นหนึ่งเดียวกับ คนรักของเรา ก้าวข้ามผ่านอารมณ์ได้มากขึ้น สิ่งที่เรามักมองว่าเป็นรักนั้นนะคะ จะเป็นความผูกพัน การพึ่งพาอาศัยกัน และการได้ครอบครองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วจริงๆความรักคือการรวมเป็นหนึ่งเดียว จาก The Power of Now เกี่ยวกับ Relationship ที่พี่ได้ทำไป ก็อธิบายไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ ปึ้ง ตอบมานะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ อารมณ์ทุกอย่างที่เรารู้สึกต่อผู้อื่นเนี่ย มาจากความเชื่อที่ว่าเราไม่สมบูรณ์ในตัวเอง เรารู้สึกว่ามันไม่เต็มเต่ง <laughs> ฉันจะพูดเป็นภาษา ออกมาได้ยังไงวะ ฟีลนี้นะคะ เราต้องการผู้อื่นเพื่อมาทำให้เรามีความสุข เราจินตนาการและมีความคาดหวังต่อคนอื่น จริงไหมเมื่อเราไปกดดันคนอื่นเพื่อจะได้สิ่งที่เราต้องการเนี่ย พวกเขาจะต่อต้านโดยอัตโนมัติ เข้าใจปะมันเป็นเรื่องจริง คิดว่าทุกคนคงจะได้เห็นมานะคะ ยิ่งเรากดดันเขามากเท่าไหร่ เขายิ่งจะต่อต้านมากขึ้นนะคะ และถ้าพวกเขาเนี่ยทำตามที่เราต้องการก็จะเป็นมาจากอะไร ความกลัว หรือทำแบบไม่เต็มใจ ทำแบบไม่ได้แบบรู้สึกดีที่ได้ทำ อาจจะแอบโกรธเรา แอบไม่พอใจเราอะไรอย่างเงี้ย มันไม่แบบ ทำแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเราปล่อยวางความรู้สึกที่เรามีต่อสิ่งที่เราต้องการจากคนอื่น และปล่อยวางความกดดันที่เรากำลังใส่พวกเขาอยู่ในรูปแบบของความคาดหวังและความปรารถนา พวกเขาจะมีพื้นที่ในจิตใจเพื่อตอบสนองและเริ่มต้นการทำสิ่งที่เราต้องการด้วยตัวเอง ฉันยกตัวอย่างให้เรื่องหนึ่ง เรื่องของแม่ฉันกับน้องฉัน สิ่งที่ฉันจะได้พบเห็นทุกวันก็คือว่าแม่ชอบไล่น้องไปซักถุงเท้าเธอ โอ๊ย ทำไมไม่ซักถุงเท้าเนี่ย มันซักถุงเท้าเลยอย่าไปลืมไปซักถุงเท้านะ น้องก็ไม่เคยไปซักสักทีนึง ฉันก็บอกแม่แม่ให้มันไปซักของมันเองสิ ถ้าเกิดว่าไม่ซักก็ไม่มีถุงเท้าใส่ไง เขาจะได้เรียนรู้ว่าถ้าเขาไม่ซักถุงเท้า เขาจะไม่มีถุงเท้าใส่ หรือ เขาอาจจะใส่อันเดิมแล้วมันเหม็นเพื่อนล้อก็ช่างเขาสิ มันคือการที่จะแบบเรียนรู้ดีกว่าไปจ้ำจี้จ้ำไชเขา ซึ่งเด็กมันไม่ฟังหรอก มันไม่มีใครมานั่งแบบว่า โอ้บอกซักถุงเท้าโอเคไปซักแล้วมีความสุขที่จะซักอะ มันต้องมาจากความที่รู้สึกอยากทำจริงๆ อยากทำด้วยตัวเขาเองอะ ซึ่งจริงๆมันคือถุงเท้านางไง ฟีลนี้นะคะ นี่คือการไม่ letting go ของแม่ดิฉันนะคะ ไม่รู้ว่าจะผ่านมา ได้รับชมหรือเปล่านะคะ แล้วมันก็จะมีชะนีเราๆเนี่ยแหละค่ะที่ทำตัวแบบเหมือนแม่กับผู้ชายอย่างแม่ ทำกับน้องอย่างเงี้ยแล้วเราเนี่ยก็ไปทำตัวเป็นแม่ให้ผู้ชายอีกทีนึงเป็นการอะไรอะเป็นการคอย control เป็นการคนคอยจู้จี้จ้ำจี้จ้ำไชบงการควบคุมเราอาจจะเรียกว่ามันคือความหวังดีเว้ยแต่จริงๆมันอาจจะ เป็นความหวังดีที่เราจะได้ผลกระทบที่ไม่โอเคกลับมาอาจจะเป็นความพลาดนะคะที่เราพลาดกันบ่อยๆจริงๆก็เข้าใจชะนีนะฉันเข้าใจแกแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ผลหรอกเว้ยที่เราจะไปคอยแบบ จะทำให้เขาเปลี่ยนอะเธอไม่นี่ไงนี่อย่างนั้นงั้นเธอต้องเปลี่ยนมือไม่ได้ผลอย่าหาทำกูเพิ่งมาเรียนรู้ตอนโตเนี่ยแหละว่าไม่ควรนะคะแต่เข้าใจบางทีมันก็อดไม่ได้ชะนีอะเนาะสมมติแฟนไม่โทรหาบอกจะโทรแล้วไม่โทรหาถ้าเป็นปกติยังไงโกรธโทรไปด่าถ้าเป็นกูแต่ก่อนนี่โทรเลยแบบทำไมนี่โทรเกิดอะไรขึ้นอีเขือเวอร์ชันเก่านะคะแบบใหม่คืออะไรโทรไปแล้วบอก เป็นอะไรหรือเปล่า เห็นว่าแบบ ไม่โทรอ่ะเป็นห่วงกังวลอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า feelอันดับที่2คืออาจจะโทรไปแบบเฮ้ยฉันได้ยินเสียงเธอแล้วฉันรู้สึกดีจังเลยอ้าวมันทำให้ฉันดูมีกระจิตกระใจในการใช้ชีวิตตอแหลปะตอแหลไปก่อนเพราะการที่มึงไปด่าผู้ชายมันไม่มีทางที่ผู้ชายจะทำอะไรให้มึงค่ะ จริงๆถ้าคุณอยากได้อะไรคุณต้อง positive ไปก่อนให้ความสบายใจไปก่อนแล้วจากนั้นเราจะได้สิ่งนั้นอุ๊ยตายละ life coaching เหรอเนี่ยฉันก็ไม่ได้เก่งมากนะคะก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะคะบางคนจะโทรไปด่าเลยแล้วได้ผลก็ยินดีด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็บอกว่าเรื่องน่าห่วงเกี่ยวกับการปล่อยวางในด้านความสัมพันธ์นะคะคือเรากลัวว่าถ้าเราปล่อยวางความต้องการและความคาดหวังของเราเนี่ยเราจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการเรากลัวว่าเราจะเสียมันไปถ้าเราไม่ได้กดดันเพื่อให้ได้มาจิตใจนะคะคิดว่าวิธีที่จะได้สิ่งสิ่งหนึ่งมาเนี่ยคือการจะต้องการมันนะคะแต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เราเลือกและความตั้งใจของเราเป็นตัวกำหนดสิ่งต่างๆนะคะและการปล่อยวางความกดดันของความต้องการเราจะมีความชัดเจนในการตัดสินใจและการเลือกที่ดีขึ้นถ้าเราอยากได้อะไรเราอาจจะปล่อยวางความกดดันของการต้องการนะคะฉันอยากได้อันนี้ แต่ฉันขอปล่อยวางนะไม่ได้แบบต้องได้แต่ฉันรู้ว่าฉันอยากได้สิ่งนี้และฉันจะได้มันและฉันปล่อยวาง ผลลัพธ์ เรามักเชื่อว่าความสุขของเราเกิดจากเหตุการณ์ที่เราควบคุมได้เช่นถ้าเรารู้ว่าแฟนจะเอาดอกไม้มาให้วันวาเลนไทน์เราจะผ่อนคลายและเราจะมีความสุขแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยวาเลนไทน์นี้แฟนจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าทีนี้เราจะประสาทแดกก็เริ่มแบบเซอร์ไพรส์ไหมวะจะได้ดอกไม้ไหมวะวันนี้อยากได้ดอกไม้จะได้ไหมนะ เราจะลุ้น เราจะแบบว่ากระวนกระวายจิตนะคะ ฟุ้งซ่าน feel นี้นะคะ ความจริงโดยธรรมชาติแล้วทุกสิ่งเป็นกลางนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีถูกไม่มีผิด ในบางเรื่องจะมีผลกระทบทางด้านลบต่อเรา ถ้าเราไม่ยอมรับมันและต่อต้านมัน บางทีสิ่งใดๆเกิดขึ้นเราจะไปแบบมองว่านี่ถูก อันนี้ผิด อันนี้ถูก อันนี้ผิด ซึ่งอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดสิ่งใดที่มันเรารู้สึกว่ามันผิดขึ้นมาเงี้ย เราจะไปยึดติดกับมันละ เราจะไปมีแต่ความคิดทางด้านลบว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่ควรนู่นนั่นนั่น <sighs> อีดอก ก็เข้าใจมนุษย์อะเนาะ นี่ก็เป็นแบบเฮ้ยมัน ไม่น่าเกิดขึ้นนะสิ่งนี้ทำไมวะ สุดท้ายแล้ว มันเกิดไปแล้ว แล้วยังไงต่อ เธอจะทำยังไงกับมัน เธอจะประสาทแดกต่อไป หรือเธอจะแบบเฮ้ย ก็มันเกิดไปแล้ว มันอาจจะต้องเกิดหรือเปล่า หรือมองมุมไหนได้บ้าง ปล่อยอะไรได้บ้าง เพราะยังไงเราไม่มีทางที่จะไป แก้ไขมันได้ ในบางเรื่องที่เล่าให้ฟัง เพื่อนพี่เคยทะเลาะกับแฟนเขาเกี่ยวกับเรื่องบ้าน ก็คือเหมือนเอาเพื่อนไปบ้าน แล้วกลุ่มคนนึงเนี่ยทำตัวไม่มีมารยาทใส่แฟน ซึ่งเป็นบ้านแฟน ทีนี้ก็เลยทะเลาะกัน จะเลิกกันอีดอก ไปมาดีกันเว้ย แล้วสุดท้ายเรื่องนี้ผ่านไปประมาณ2ปีละ 2ปีต่อมา เพื่อนพี่ได้งานโฆษณาที่เกี่ยวกับการทะเลาะกับแฟนเรื่องบ้าน แก บางอย่างอะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเว้ย ทุกอย่างมันเป็น neutral ถ้าเราไม่ไปแปะป้ายให้กับมันและยอมรับมันไป บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ คิดว่ามันเป็นเรื่องแย่ คิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไม่โอเค แต่สุดท้ายแล้วไอ้เรื่องนั้นกลับกลายมาเป็นเรื่องที่แบบเราโอเคกับมันภายหลังอะ เพราะว่าอะไร ได้ถ่ายโฆษณา ได้เงิน ได้ถ่ายกับแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ใกล้ๆชิดกับแฟน ได้ปรับจูนทัศนคติอะไรกันต่างๆ ก็เก๋ดีนะ feel นี้นะคะ และนี่เป็นบางส่วนนะคะ ของประโยชน์ในการปล่อยวางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งสุขภาพ relationship นะคะ ฉันต้องฝึก letting go เนี่ย ไม่ใช่แค่แบบว่าฉันเก่งกาจสามารถแล้วมาพูดอีดอก ฉันก็ฝึกอยู่ทุกวันนะคะ เฮ้ย สนุกดี ก็เหมือนเป็น challenge นะคะ ในชีวิตดีนะคะ หวังว่ามันจะมีประโยชน์อะไรสำหรับโกโก้บ้างนะคะ ถ้าพี่พูดเบอร์พูดผิดพูดงงไปก็ขออภัยด้วยนะคะ พี่ก็ดูสคริปต์ที่เขียนมานะคะ มันแปลอังกฤษเป็นไทยแล้วภาษามันก็นิดนึงนะคะ พี่ก็เลยตาพี่ก็ต้องไปโฟกัสตรงนี้หน่อยนะคะ แต่ถ้าใครอยากโฟกัสแก้วแมวนะคะ นี่เลยนะคะ ซื้อที่นี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะโกโก้